สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอมาอยากชมการปักครับผม อันนี้คือคืนดักไก่ อันนี้คือขนาดปกติ ห้านิ้วปกติครับผม จะมีเชือกสองเส้น เชือกตัวนี้เป็นสายเมนเขาเรียกว่าสายเมนครับผม ผูกก็ได้ไม่ผูกก็ได้ เอานี่นะ จับเส้นแรกครับผมฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็อยู่ตรงนี้ต่างหากเด้อห้ามเอาไปลอด มันจะยุ่งครับผมเนาะ เพราะว่าเชือกเส้นใหญ่ๆเนี่ยมันแกะง่ายอยู่มาวิธีการปักครับผมนั่ง ชันเข่า แล้วก็ยื่นสุดแขนครับผมเนาะ เวลาปักไม่ต้องไป ลุกแล้วลุกอีกครับผมเนาะ ปักเงี้ย อืม เนี่ย สุดแขนเลย นี่นะ ความห่าง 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 ถ้าอย่างนี้ห่างนี่คือไม่ได้เด้อปัก อันนี้คือปักเรียงแถว ถ้าจะดัก อ่า เดี๋ยวบอกอีกที อันนี้คือ ก้มหน่อยๆองศาเนี่ย แล้วก็ห้ามติดพื้นให้เหลือสักประมาณ อ่า นี่แหละ นิ้วมือหนึ่งหรือสองข้อมือ ประมาณนี้ ความห่าง แล้วก็ ปักลงมา ปักตรงนี้โอกาสที่จะโดนไก่นี่ค่อนข้างน้อย เพราะว่าตัวนี้มันสูง เวลาไก่เดินมามันจะโดนอก โดนอกมาแล้วมันจะไปอย่างเงี้ย มันจะไม่เข้าข้อขา จะโดนอก อกไก่จะมาก่อน ถ้าปัก อ่า เฉียงเฉียง ปักเฉียงเฉียงอย่างเงี้ย พอดี ปักรอบตัวเองยืดสุดแขนครับผมยืดสุดแขนเลย นี่นะ นี่ อันนี้ก็จับไปอย่างนี้นี่ จับไว้ ห้ามมาจับข้างล่างอย่างนี้เลยครับ เด้อ มันจะยุ่ง เวลาจับ จับต้องจับตัวนี้ครับผมเนี่ย ทำไมอย่างนี้ จับข้างล่างเอาไปปักไม่ผิดเด้อ ยุ่งเลย จับตัวนี้ ก็ปัก ยืดสุดแขนครับผม สุดแขนเรานี่แหละ แล้วก็ปักปัก อันนี้สิบห้าหลัก มันมีสองวิธี เอาอีกวิธีหนึ่งก็คือ สลับฟันปลา ซ้ายขวาครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาไปเลยนะ อันนี้ซ้าย ขวา เนี่ย ความห่างก็อยู่ฝ่ามือหนึ่ง ห่างจากช่องการเดินของไก่ สลับฟันปลา ยังไงก็โดนครับตัวนี้ สลับฟันปลา เพราะว่าไก่จะเดินมาสองขา นี่เนาะ สมมุติว่านี่ขาหนึ่ง นี่ สมมุติว่านี่ขาหนึ่ง นี่ขาหนึ่ง มันจะเข้าสองขาครับเนี่ย เนี่ย ถ้าสลับฟันปลา มันจะเข้าสองขา ยังไงก็โดน ปักต่ำๆ แต่ว่าห้ามตัวนี้ติดพื้นนะ ตัวนี้คือออกแบบมาพอดีแล้วแหละ ถ้าหลักยาวๆเนี่ยมันจะโดนอก ไก่มันจะโดนอกแล้วก็ไม่ติดขา ถ้าเดินมาอย่างเงี้ย อ่า ไม่ติดแล้วเนี่ย โดนอกก่อน ถ้าอกไก่เพราะว่าไก่ป่ามันค่อนข้างไม่สูงเท่าไหร่ อันนี้ออกแบบมา พอดี สลับฟันปลา ถ้าจะดักไก่บ้านก็คือปักอย่างไรก็ได้ปัก สับมั่วๆไปเลย อันนี้ไม่ อันนี้เรียงแถวนี่ ความห่างมาดู อันนี้ความห่างเด้อ มีความห่างเผื่อหลักตัวนี้ไว้ด้วยถ้าปักตรงๆเนี่ยโอ้ยปักทั้งวันยังไงก็ไม่ติดครับถ้าปักอย่างนี้นะ ถ้าปักแบบนี้ตรงๆเนี่ยไม่ไม่ไม่ติดครับผม ต้องเผื่อหลักตัวนี้ด้วยเวลามันเดินมามันจะได้ปัดเข้าขาเลย เนี่ย อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าปักสูงๆอย่างเงี้ยไม่โดนนี่ปักอย่างนี้ไม่โดนครับผมไก่ยังไงก็ไม่โดน เดินไปสิบรอบก็ไม่ไม่ติด ถ้าปักอย่างนี้นะปักตรงๆเนี่ยไม่ติด วิธีที่ถูกต้องอันนี้คือผิดเลยเนี่ย คือไก่โดนอกก่อนแล้วเนี่ยขาก็ไม่เข้าแล้วเนี่ย เนี่ยปัก อันนี้สิบห้าหลักดักทางก็ปักประมาณนี้ครับผม ถ้าให้ชัวร์ก็คือฟันปลาเด้อ สลับฟันปลาเนี่ย ฟันปลาคือตัวนี้ สลับฟันปลาเนี่ยความห่าง อันนี้หลักหนึ่งอันนี้อีกหลักหนึ่ง ความห่างของฟันปลา ยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ผิดที่ว่าเดี๋ยวจะไล่ไก่เขาให้ดูเลยแต่ว่ามันผิดครับผม เนี่ย สลับฟันปลาครับผมความห่าง มองค่อนข้าง ผางตาหน่อยขนาดหญ้าเขียวตัวนี้เป็นสีใบไผ่แห้งสีมะขามเปียกเออมะขามเปียกตัวนี้ คือเช้ามืดนี่ปักเนี่ยโอ้ผ่านเลย ความห่าง วิธีการปักครับผมเฉียงเฉียงหน่อย เอา เอฟ ซี ขอมาก็จัดให้ชมครับผม เวลาเก็บ เวลาเก็บก็ สายแรกครับผมสายแรกนี่ ถ้ามันติดแล้วเนาะมันติดแล้วก็มัน ไม่เป็นวงกลมเราก็ทำให้เป็นวงกลมก่อนเด้อ เราก็ไปปักไว้ทำให้เป็นวงกลมทุกอันเลยก็ค่อยเก็บ เก็บตามสายเลยครับผมเนาะนี่ ที่เก็บ มาอย่างนี้ นี้ ห้ามไปจับข้างล่างนะครับเด้อจับข้างล่างอย่างนี้เก็บ มันจะยุ่งครับผม นี่ แบบนี้ง่าย ถ้าไปจับข้างล่างเวลาเก็บเออไปจับอย่างนี้มาผิดเด้อครับเด้อเนี่ย เพราะว่าข้างล่างเนี่ยข้างบนมันจะยุ่งเนี่ย ถ้าอย่างนี้ จบเลยเนี่ย ง่ายๆครับผมเอา ก็ขอบคุณครับผม เอฟ ซี ขอมาอยากชมวิธีการปักเนาะก็คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ลงไว้ให้ได้ชมอยู่โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ